ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม iden กันในวันนี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่างวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับก็มีการอัปเดตทางด้านของตัวเกมมานะท่านผู้ชมก็เปลี่ยนทางด้านของรูปโปรไฟล์เข้าหน้าเกมเข้ามานะคือก็ตามภาพที่เห็นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ กิจกรรมกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าทางด้านของตัว iden เนี่ยที่อัปเดตมาในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการครบรอบของตัวเกมนะท่านผู้ชมน่าจะเป็น5ปีมั้งหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมนะครับต่อจากไอตัวนี่ฮะมาเที่ยวพักผ่อนไอตัวนี้ก็คือผ่านไปแล้วเนาะแต่ผมขอไม่อธิบายนะนี่เลยท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ขออภัย นี่ฮะท่านผู้ชมเศษเรื่องราวของปราสาท ชีไนด้านะท่านผู้ชมซีไนด้าเนาะซึ่ง กิจกรรมนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมก็ถามว่าผมอ่านไหมผมก็อ่านนะท่านผู้ชมผมเล่นจนเนื้อเรื่องมันตันแล้วเนาะก็รอมัน ประกาศ ให้มันอัปเดตมาใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกบันทึกตัวละครอะไรพวกนี้เนาะว่ามีการพูดคุยอะไรยังไงนะท่านผู้ชมซึ่งก็ประมาณนี้แล้วก็ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมสำหรับตัวกิจกรรมอันนี้นะซึ่งมันจะมีทางด้านของ สักครู่นะครับขออนุญาตหา นี่ฮะท่านผู้ชมการประจนภัยครบรอบ5ปีนะอันนี้จะเป็นการให้เราเดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมพอเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้มันก็จะสุ่มมาอันนี้เป็นครบรอบ5ปีนะว่ามีอะไรที่เราสุ่มไพ่ได้บ้างซึ่งพอเราสุ่มไพ่เสร็จเนี่ยมันจะได้รางวัลปฏิสัมพันธ์บุคคลก็คือมุมขวาล่างนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ถึงคนที่2แล้วนะซึ่งมันแจกเป็นทางด้านของตัวละครถาวรนะสามารถเอาไปปลดล็อกได้นะท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าดีมากนะคือถือว่าดีมากสำหรับใครที่ ตัวละครยังไม่ครบนะท่านผู้ชมอย่างผมเนี่ย Hunter ยังไม่ครบนะไม่รู้ว่ามัน จะสามารถแลกตัวละคร Hunter ได้ตัวไหนบ้างนะนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมสำหรับกิจกรรมการผจญภัยครบรอบ5ปีก็ประมาณนี้ โอเค และที่สำคัญนะท่านผู้ชม ที่สำคัญเลยนะ นี่ท่านผู้ชมนี่ฮะภารกิจนะท่านผู้ชมนอกจากจะแจกตัวละครแล้วยังแจกทางด้านของ skin ม่วงนะคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอา skin ม่วงตัว Hunter หรือฝั่ง Survival นะคือได้หมดเลยนะท่านผู้ชมก็อันนี้ผมก็รอมันปลดล็อกกันเนาะ ยังไม่สามารถทำได้นะท่านผู้ชมโอเค ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะปลดตอนไหนนะก็น่าจะแบบสัปดาห์หลังๆแล้วมั้ง โอเคประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงนะท่านผู้ชมทางด้านของเราขออนุญาตร้านค้านะท่านผู้ชมนี่แจก10ลูกแก้วท่านผู้ชมรอบก่อนจำได้ไหมครับว่าผมสุ่มได้เจ้าตัว Hunter น้องถุงมานะท่านผู้ชมซึ่งเป็น skin สีทองแล้วผมสุ่มได้ฟรีจากการแจก10ลูกวันนี้ผมก็กดไปเลยไม่มีโก้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ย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 ดูมันดีเกินเฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้นี่นะท่านผู้ชมผมไม่ได้ล็อกนะท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อนนะนี่คืออัดล่าสุดคือวันอาทิตย์เลยนะเฮ้ย ผมได้ทางด้านของตัวละครนี่ฮะ ผู้ป่วยมานะ ซึ่งโอ้โหค่อนข้างแจ่มจัด โอ้โหคือได้ตัวไหนก็คือแบบถือว่าคุ้มมากเพราะว่ามันฟรีนะผมไม่รู้ว่าเขา มันเป็นยังไงเขาเรียกว่าเป็น rate หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่ผมสุ่ม10รอบ10ลูกได้นะท่านผู้ชมโอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ได้ skin มาอีก2ตัวเนาะเป็นฮันแล้วก็เป็นทางด้านของผู้ป่วยเนาะ แน่นอนว่า ไอ้ลูกแก้วตัวเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของตัวนักจิตวิทยานะแล้วก็มากับ hunter ทางด้านของโจเซฟในร่างใน skin สีทองนะซึ่งโจเซฟเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยกันเลยทีเดียวนะซึ่งโจเซฟผมมองว่าเป็น hunter ที่แบบมันหล่อจริงๆอะแบบยิงหล่อเกินอะ อันนี้ก็ผมชอบ skin นี้ตรงที่ว่ามันมี ตรง นี้ฮะผ้าคลุมดำๆห้อยลงมาสองข้างนะท่านผู้ชมคือผมชอบตรงนี้แหละคือมันเท่จัดๆนะท่านผู้ชมแต่ก็เอาเถอะวันนี้เราสุ่มได้ทางด้านของ skin ผู้ป่วยไปแบบฟรีๆก็ขอบคุณทางด้านของตัวเกมมากนะท่านผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมครบรอบ5ปีมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับทางด้านของร้านค้า ท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมี ทางด้านของของตกแต่ง2อันนะท่านผู้ชมนี่เป็นของอัศวินราตรี1อันกับของทหารรับจ้างอีก1อันนะท่านผู้ชมโอเคพูดมาเยอะแล้วสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะเล่นทางด้านของตัวละครอะไรฝั่ง hunter นะแน่นอนนะชมวันนี้เราจะมาเล่นทางด้านของ นี่ขาวดำ น้องขาวดำนะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ผมเอาลง rank คือแบบโคตรเหนื่อยอะท่านผู้ชมผมเล่นแบบอย่างน้อยมันแบบรอบ2หรือไม่ก็รอบ3อะท่านผู้ชมบางทีรอบ4เลยนะผมไม่เคยส่วนน้อยมากนะที่ผมจะเก็บ3เก็บ4นะท่านผู้ชมสำหรับผมเล่นตัวนี้คือไม่ค่อยถนัดเลยเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill นะท่านผู้ชม skill แรกนะท่านผู้ชม skill นี้ก็คือ เขาสามารถปาร่มไปได้นะท่านผู้ชมหลังจากปาเนี่ยเราสามารถ warp ไปหาร่มได้นะก็ แล้วก็สามารถเปลี่ยนทางด้านของร่างขาวดำได้นะท่านผู้ชมร่างดำเนี่ยจะมี skill ทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรอะแบบทำให้ Survival ติด stun นิดนึง ถ้าเกิดโดน2รอบเนี่ยท่านผู้ชม Survival จะทำการ ควบคุมตัวเองแบบเป็นฝั่งตรงข้ามนะแบบการควบคุมอนาล็อกอย่างเช่นแบบเลื่อนลงล่างมันจะแบบSurvival จะเดินขึ้นบน เลื่อนฝั่งซ้ายจะไปฝั่งขวาเนาะประมาณนั้นเนาะ สำหรับร่างดำนะท่านผู้ชมแล้วก็ ส่วนร่างขาวเนี่ยจะเป็นการเหมือนจะเป็นการดูดวิญญาณนะท่านผู้ชมถ้าเกิดหลอด stack ของ Survival เนี่ยหลอดเต็มนะท่านผู้ชมมันจะทำให้ Survival คนนั้นน่ะไม่สามารถกระโดดข้ามแผ่นไม้หรือหน้าต่างได้นะท่านผู้ชมโอเคประมาณนี้ ส่วนร่างขาวก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมแล้วก็ร่างขาวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ตีไกลขึ้นนะ ส่วนร่างดำเนี่ยมันจะตีค่อนข้างที่จะสั้นนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้สำหรับ skill แบล็ค-ไวท์มันไม่ค่อยเยอะนะ ผมขออธิบายแบบรวบรัดเลยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเกิด skill มันปลดล็อกเนี่ยท่านผู้ชม ตอนที่เรา warp ไปหาล่มเนี่ย มันจะทำการใช้ skill ของแต่ละสีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะร่างดำเนี่ยมันจะทำให้ติด stun นะท่านผู้ชม หลังจากที่ติด stun เนี่ยเซอร์เนี่ยจะต้องกด skill check อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกด skill check เหมือนเดิมหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ ถ้าเกิดกดพลาด2รอบก็จะทำให้การควบคุมเขาเป็นฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะงงๆเนาะ แล้วก็ร่างขาวเนี่ยมันจะทำการ ถ้าเกิดเรา warp ไปหาล่มเนี่ยมันจะทำแบบดูดวิญญาณโดย 100% นะท่านผู้ชม ถ้าเกิด Survival อยู่บริเวณล่มนั้นนะ โอเคสำหรับ skill ทางด้านของขาวดำมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน map ธรรมดานะท่านผู้ชม ต้องบอกว่ารอบนี้มาใน map ธรรมดานะครับ เพราะว่าผมไปเล่น rank แล้วโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยจริงๆนะท่านผู้ชม เซอร์ที่มาแบบเป็นตี้นี่คือโคตรเหนื่อย โอเค ไปเจอกัน เอ้ย เดี๋ยวขออภัย ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดติดตามนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ถึง 1,000 คน เราจะไลฟ์สดแน่นอนนะท่านผู้ชม โอเค ไปเจอกันในเกมดีกว่าครับ ไปเจอกันครับผม เอาละแล้วหาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยกับนครที่ไม่เคยหลับไหลนะท่านผู้ชม เริ่มเกมมาก็จะเป็นตัวทางด้านของขาวนะท่านผู้ชม โอเคผมปาล่มไปโซนเครื่องแถวๆนั้นนะท่านผู้ชม ปึ๊บ แล้วผมก็ warp ไปเลย เมื่อเรา warp รูปเนี่ยมันจะเป็นร่างดำนะท่านผู้ชม มันจะสลับแล้วเจอเป็นทางด้านของจินตะ แล้วผมก็หวดไปเลยนี่พับไม้ผิดข้างของน้อง แล้วพับเอ้ยตัวนี้เปจัดเลย พับไม้ก่อน โอเค ยังไงเอ่ยนักจิต แล้วเจอไวนะท่านผู้ชมค่อนข้างดีนะตัวนี้ ถ้าเจอไวแล้วผมก็หวดไปเลยเอ้ยไม่ถึงอู้ลมมันสั้นจัด ลมมันสั้นจัด แล้วเขาเอ้ยไม่พับนี่ตีดักเฮ้ยเขาไม่พับมาแล้วผมก็โยกโยกมาหนึ่งที แล้วก็โยกนี่ไงเราเสียเชิงนะ เสียเชิงนะ ยังไงแล้วผมก็หวดไปเลย แล้วเขาก็พับไม้แล้วพับผิดด้านด้วยนะท่านผู้ชม โอเค พังไปก่อน แล้วมีทางด้านของคาร์บอยปั่นแถวนี้ด้วยผมก็ skill ไปจังหวะนี้แล้ว หวดไปจังหวะนี้เอ้ย เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ อู้แล้วเขาพับไม้ยัดหน้าผมแล้วผมก็เอ้ยยังก่อนยังไม่ปาลมมีทางด้านของคาร์บอยตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหเครื่องเกือบจะถึงครึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนี่ผมไล่เขาแบบ ยังไง หล่นตรงไหนเอ่ยเอ้ยหลุดปะเนี่ย หลงเลือดอ๋อโอเคเจอด้านหน้านะท่านผู้ชม อ๋อ เจนี่บูพาไม้หลุดแล้วผม skill ไปจังหวะนี้แล้วโอ้โหเขากดพลาดเห็นไหมท่านผู้ชมแล้วผมก็หวดไปเลย สับสนใช่ไหมล่ะว่าทำไมควบคุมคนละทาง คือถ้าเกิดเขาขึ้นสัญลักษณ์สีม่วงๆเมื่อกี้ ก็คือเขาควบคุมตัวละครแบบฝั่งตรงข้ามนะผมปาล่มไปเลย ปาโซแล้วเสร็จเป็นหนึ่งเครื่องนะท่านผู้ชมค่อนข้างเร็วแล้วผมใช้ skill ดูดวิญญาณมาแล้วผมก็ เฮ้ยแดดเลยเหรอแล้วหวดไปเลยหวดไปเลยแล้วมีรถไฟมายังไงอุ้ยโดนด้วย คาบอยเต้นโชว์ไปหนึ่งทีด้วยอย่างตึงอย่างเอาโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันคาบอย บังอาจ เดี๋ยวเราเดินมาไล่ทางด้านของนักจิตแล้วมีการเปิด warp ทางด้านของบาร์เทนเดอร์แล้วผมก็ skill ไปเลยนะชมเพื่อไล่ล่าอย่างรวดเร็ว โอเคติดเก้าอี้ไปนิดนึง โอเคปาล่มไปนะชมจังหวะนี้ ปาดักไป ยังไงเอ่ย ดึงล่มกลับมา แล้วผมก็ หวดไปเลยนี่บาร์เทนเดอร์จะพังไม้หรอจะพังไม้ดักหรอ แล้วผมก็ปา skill ร่มไปนะผู้ชมปึ๊บแล้วผมก็ warp ไปเลยเป็นร่างดำ นี่ skill มาหนึ่งทีแล้วผมก็ skill อีกหนึ่งทียังไง เรียบร้อย skill ผมก็ตีไปเลยนะผมนี่เฮ้ยมีคาวบอยอยู่ใกล้วะยังไงคาวบอยคาวบอยจ๋าผมก็หวดไปเลยหวดไปเลย รักเพื่อนคาวบอยรักเพื่อนนะ เมื่อกี้เสร็จนะยังไงยังไงเอ้ยแสบที่ผม skill ไปหนึ่งทีแล้วผมก็หวดไปเลยนะชมนี่รักเพื่อน รักเพื่อนหนอ โอเค จำนักจิตมาวางก่อนนะท่านผู้ชม เกมนี้ค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าเราหาเธอเร็วนะแล้วมีทางด้านของนักบวชหญิงนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นแบบผมก็ skill ไปเลยจังหวะนี้ ยังไงผมก็หวดไปหนึ่งแผลหวดไปหนึ่งแผลบังคับให้เขาไปช่วยนะผมก็ปาร่มมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างขาวนะท่านผู้ชม นี่โดน skill ดูดวิญญาณไปดีครับ แล้วก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชมต้องบอกอีกอย่างนะครับว่าไอ้ skill ดูดวิญญาณเนี่ยมันถ้าเกิดเราดูด survival เต็มเนี่ยมันจะทำให้ survival เนี่ยสับสนนะท่านผู้ชมมีทางด้านของตัวขาวหลายตัวนะ แบบทำให้งงแล้วผมก็อันแน่ จะพาไม้ใส่ผมหรอ ไม่ทันหรอกอันนี้คือเสียไม้ฟรีนะท่านผู้ชม เอาเขาไม่ดิ้นเลยอ่ะ แย่แล้ว แล้วมีคาร์บอยมาแล้วเฮ้ยโอ้โหได้ดีได้ดีคาร์บอยได้ดีคาร์บอยแล้วผมก็ปาล่มดักไปจังหวะนี้แล้วผมก็เปลี่ยน skill มา กดนี่ล่ะโดนไปหนึ่งที อีก skill หนึ่งเอ้ยไม่โดน คาร์บอยได้ไอ้นี่มันเอา เดี๋ยวเจอกันคาร์บอย โอเค เดินมา เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้นักบวชหญิงมีการเปิด warp นะชมดีนะเราไม่ได้เข้า warp แล้วผมก็หวดไปเลยหวดไปเลย เมื่อกี้นี้ถ้าเข้า warp นี่มีบ่าวอยู่แล้วท่านผู้ชมน่าจะไล่กันยาวๆอีกอะเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อย โอเค จับวางเก้าอี้บินนะท่านผู้ชม skill ไปหนึ่งที แบบใช้ sense นะท่านผู้ชม โอเค ตีประตูไปก่อนแล้วสวัสดีคาร์บอยเมื่อกี้แกทำอะไรฉัน แล้วผมก็ปาล้มดักมาจังหวะนี้ยังไง warp ไปเลยแล้วก็ skill ไปเอ้ยไม่โดน ยังไงเอ้ยไม่ข้ามไม้ด้วยผมก็หวดไปเลยเอ้ยไม่โดนด้วยแล้วผมก็หวดไปอีกหนึ่งทีไม่โดนยังไง ยังไงคาร์บอยยังไงเอ่ยกระโดดมาก่อนผมก็ตีโอเคโอเคโอเคตีไปเลยนะผู้ชม โอ้โหแล้วผมใจร้อนไงเมื่อกี้ใจร้อนไง มานี่คาร์บอย แสบแสบจัดเลยตัวนี้ แสบจัดจัดผมไม่มี skill อุ้มแบบลูบก่อนหรือว่าลูบลากตามพื้นนะผู้ชม ก็เลยโอเคตีประตู warp อ้าวบาร์เทนเดอร์ กำลังจะตีประตู warp นะผู้ชม โอเค skill ไปก่อน ยังไงคาร์บอยแล้วผมก็ warp มา skill มาหนึ่งทีแล้วผมก็ skill ไปอีกหนึ่งทียังไงแล้วก็หวดไปเลยแล้วโดนรถไฟเหยียบเรียบร้อยคาร์บอยแล้วผมก็ถ่ายรูปไปหนึ่งทีนะเก็บไว้เป็น story <laughs> รู้สึกยังไง นี่ทำความเคารพไปหนึ่งทีนะท่านผู้ชม มานี่ แสบนักนะแสบมากไอ้ตัวนี้ จะวางเก้าอี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม โอเคมี perk หูอยู่ใกล้ๆเรานะแสดงว่ามี survivor อยู่ใกล้เรา โอเคเดี๋ยวผม ปาร่มดาบไว้ก่อน โอเคเผื่อเป็นทางด้านของนักบวชหญิงแล้ว warp มาตรงเก้าอี้นะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยอยู่ไหน เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะท่านผู้ชมอ๋ออยู่นะอยู่นู่นโอเค ยังไงเปิดประตูว่าผมหวดไปเลยแล้วหวดโดนประตูแล้วผมก็หวดอีกหนึ่งทีแล้วโดนเป็นทางของคาร์บอยยังไงนักบวชหญิง กัด skill มาหนึ่งทีเอ้ยไม่โดน โอเคเปิด warp แล้วผมก็ตีไปเลยนะท่านผู้ชม ตีอีกหนึ่งทีประตู warp อย่าให้มี คือตัวเนี้ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ผมบอกว่าแบบเนี้ยถ้าใครเล่นเป็นนักบวชหญิงนะผมมองว่าแบบโอ้โหแบบ คือมันพื้นที่จู๊มันเยอะอะประตู warp อะไรก็ด้วยเนาะโอเคคาร์บอยบินไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมมองหาก่อนเครื่องสั่นๆแล้วผมก็ warp ไปเลย warp ไปเลย แล้วเจอทางด้านเฮ้ยใครวะเขาเข้าประตู warp แน่เลยนะ โอเคปาลมดักมา กด skill ยังไง ไม่เจอแฮะ ดึงร่มกลับมาก่อนนะท่านผู้ชมมันสามารถดึงร่มกลับมาได้นะแบบเผื่อเอาไว้เล่นจิตวิทยากับ Survivor นะ แล้วเสียงหูขึ้นตรงนี้นะผมปาร่มไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมเผื่อมีนะ โอเค warp ไปเลยนะ เปลี่ยนร่างเป็นขาว ไอตัวขาวนี่ตีไกลมากนะเหมือนแบบพอๆกันกับไอตัวปลาหมึกเลยนะท่านผู้ชม ตีค่อนข้างไกลนะแต่ว่าร่างดำเนี่ยตีสั้นมากนะโอเคกด skill ไล่หาเลยนะท่านผู้ชมมี perk หูอยู่ใกล้ๆนะผมไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะตรงนี้ก็ไม่มี ยังไงเว้ยและเจอไงและเจอเป็นทางด้านของนักบวชหญิงโอเคมาคุยกันหน่อยเขา warp ยังไงผมยอมเอ้ย นึกว่าเขาจะแบบมุด warp กลับมานะเมื่อกี้ก็เลยแบบ สวนไปโอเคพับไม้ก่อนล่วงหน้าปาล่มมา ปาล่มดักนะท่านผู้ชมดึงกลับมายังไงเอ่ยยังเจิงเชิงหนาตีไปก่อนเฮ้ยไม่โดน โอเคไม้แผ่นนี้ทำลายไปเลย โอเคพับไม้ไปจังหวะนี้ แล้วผมก็กด skill มาดูดวิญญาณ เนี่ยฮะท่านผู้ชมถ้ามันเต็มหลอดมันจะข้ามหน้าต่างไม่ได้นะท่านผู้ชมเรียบร้อยตีไปก่อนหนึ่งที เห็นไหมเซอร์เวลข้ามหน้าต่างไม่ได้นะค่อนข้างที่จะดีอยู่นะถ้าเกิดเราใช้โดนเขานะ แล้วเสร็จเหลือเครื่องสุดท้าย บาร์เทนเดอร์ปั่นชิลเลยดิแล้วผมก็ปาล่มดักมาก่อนนี่มีการโยงนะตรงนี้ โอเคไม่ข้ามแผ่นไม้ด้วยนะ มาเลยโนจะไปไหนผมก็หวดเอ้ยยังก่อนเก็บประตูไว้ก่อนเราจะเอาไว้ตามเขานะ ยังไงแล้วผมก็กด skill มา ดูดขอดูหน่อยแล้วผมก็ หวดไปเลยนะท่านผู้ชม เรียบร้อยล่าข่าวนี้มันจะตีช้าๆหน่อยนะผมมองว่ามันตีช้านะมันไม่ใช่แบบกดแล้วตีเลยนะมันแบบมันเหมือนง้างล่มมานิดนึงแล้วก็ตีนะท่านผู้ชม โอเคจับวางเลยนะอีกคนนึงถ้าเขาปล่อยเพื่อนแล้วก็ลงหลุมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ ธรรมดาธรรมดานะ โอเค ปาลบไปดูนะท่านผู้ชม เวลาปาลบนี้มันเผยออร่าด้วยนะโอเคมีหูขึ้นตรงนี้ อยู่ไหนจะอ๋อเจอสิครับจังหวะนี้ ไปแล้ววิ่งไปช่วยเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักฝูง ยังไงน่าจะไม่ทันนะผมกด skill ทันอยู่แล้วกด skill ไปก่อนจังหวะนี้แล้วก็ หวดไปเลยหวดไปเลย หวดไปเลยเอ้ยดึงเพื่อนช้านะดึงเพื่อนช้าหวดไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยโอ้โหมัน72ใส่ผมยังไงโยกมาโยกมาอีกหนึ่งที ยังไงแล้วก็โยกมาไม่พับไม้ตีไปเลย เรียบร้อย เขาไม่พับไม้นะเมื่อกี้ มานี่ มานี่อย่าขัดขืนจะวางไปก่อน แล้วเพื่อนจุดเครื่องเลยนะครับชม โอ้ใจเด็ดจัด โอเคเดี๋ยวเราปาลุ่มไปดักแถวๆนู้นนะ ว้าไปเลยนะผู้ชมเพราะว่าเขาอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ไหนจ้าเสียงหูขึ้นแล้วผมก็กด skill มาเลย โอเค แล้วเห็นไง ผมเห็นไง ไปไหนเจ้าจีไปใส่ ยอมมอบซะเถิดบาร์เทนเดอร์เขาน่าจะไม่รอดนะ เดี๋ยวผมง้างเลยนะง้างตีแล้วผมก็ง้างมาตีไปเลยนี่ค่อนข้างไกลนะท่านผู้ชมโอเคก็เก็บ4เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย